สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมผมมีกับข้าวมาฝากพี่ๆนะครับ ก็จะเป็นแกงมะรุมนะครับผมแล้วก็มี ทอดมันนะครับ หรือปลาเห็ดที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆเรานะครับแล้วก็มีหมูทอดนะครับผม วันนี้ผมมีกับข้าวมาฝากเพื่อนๆถึงสามอย่างครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปิแต่เอาไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ มาเริ่มกินกันเลยครับผมมามาหิวมากซื้อมานะครับผม อืมอร่อยมากครับ อืม แกงมะรุมเพื่อนๆกินเป็นกันไหมครับ เอาแบบนี้แล้วก็เอาช้อนขูดนะครับ นี่นะครับ เอาช้อนขูดให้มันได้แบบนี้ แล้วก็กิน อร่อย รสชาติกำลังดี ผมชอบกินมากเลยนะครับ กินแล้วทำให้นึกถึง ทำให้นึกถึงยายที่แกเสียไปแล้วนะครับ ถุงละสามสิบบาท นะครับ ปลาเห็ดชิ้นละห้าบาทแล้วก็หมูถุงละห้าสิบบาท แต่ป้าแกทำมัน ปลาเห็ดมันไม่ค่อยเผ็ดครับ แกงมะรุมเนี่ยอร่อยด้วยแล้วก็เป็นยาด้วยนะครับ บางคนถ้าไม่ถนัดใช้ช้อน ก็ใช้ปากเรากัดเลยครับ ใช้ปากเราลูดดูดเลย กินยังไงก็ได้นะครับสไตล์เรา ให้เรากินแล้วอร่อยเท่านั้นพอ แต่ป้าแกต้มมันยังไม่ค่อยเละครับ มันดูดไม่ค่อยออก เอาช้อนดีกว่า อืม อร่อย อืม ใครไม่เคยกินไปหาซื้อลองกินนะครับ อร่อยแน่นอน เปรี้ยวนำหวานตามนะครับ หมูทอดแกก็อร่อยครับ แซ่บ ผมก็ชอบแกงกินนะครับ เพราะผมจะไม่ได้หาซื้อมะรุม คืออร่อยจริง ซดน้ำแกง คือ the best อืม ล่าสุดผมกินเนื้อมะขามเปียกเข้าไปแล้ว เอาฟันหน้ารูดเลยครับ อืม คลิปนี้ก็อิ่มแล้วครับผม กินเกือบหมดเลย ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ